เป็นบันได รูปของพญานาคนะฮะหรือ จะขึ้นปากถ้ำพญานาคานะครับ ผู้คนก็ เด็กๆสนุกสนานกับได้มาเล่นสไลเดอร์ นะฮะ ความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยตรงไปข้างบนก็จะเป็นปากถ้ำนะครับ น้ำจะไหลออกจากปากถ้ำนี้นะฮะ ดูครับ เพิ่งออกจากปากพญานาคเมื่อวานนี้ยังไม่ออกวันนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกจากปากพญานาคแล้วนะ เด็กๆเด็กๆก็สนุกสนานตลอดจนนักท่องเที่ยวได้ มาเที่ยวชมนะครับ มาเที่ยวชมว่าดินแดนแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ เด็กๆเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะฮะ เห็นไหมครับ เด็กๆสไลด์ลงมานะครับมันจะเป็นพื้นที่ราดเอียงนะครับ สไลด์ลงมาจากปากถ้ำนะครับ ซึ่งภายในอุโมงค์ถ้ำนั้นจะเป็นถ้ำ ที่เป็นปูชนีย เป็นปูชนียวัตถุนะครับมีพระพุทธรูปปางสมาธิ อยู่ในถ้ำนะครับซึ่งไม่สะดวกที่จะขึ้นไป วันนี้นะครับ